Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อะไร
Happy birthday to you.
ใครบอกใครบอก
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เฮ้ย เฮ้ย
Happy
สาวเราอะ
birthday to you.
ดังอีกนิดดังอีกนิดดังอีกนิด
Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you Happy birthday to you เฮ้ยเฮ้ย
จบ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 เฮียจบเลย
Happy birthday to you เฮ้ย
โอ้โหทักทักษิณละเดี๋ยวอาตมา ตันตอนละ
เฮ้ย
อายุวันโนสุขัง
สู้ขัง
พาลา
ขอนี่ขอป้อนละ
สาธุ เอาละครับ คลิปนี้เดี๋ยวไปลง YouTube เด้
เพลงได้อีกเพลงได้อีก
อ
เพลงได้อีก
ครับ อ่า ว่าเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์นะครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ
โอ้เออ
เพิ่งรู้ว่าอย่างเสียเบกสาสาเขากัน
หมอไม่หมอถูกนะครับน้องผมถูกนะ
มองไม่ถูก
ลูกล้อตั้งเจ้าเนี่ย
มันตื้นตันใจอะครับ
เอ้ย ก็เพื่อนฝูงตั้งใจทำให้ครับ ก็ทำได้แค่นี้ครับ
เฮ้ยยุ้งไปขอหน้า
ครับผม คันนี้ผมก็พอใจแล้ว
ครับเอครับ
เออเอ้ย
เอ้ยจับมือเลยครับ
เอ้ย
เอ๊ะเขาจะหาจะไหนวะ พี่เอาเลขสองนี่ไปเนาะ
เอา
เอาเลขสองไปเนาะ
อะไรของใครเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยังเดี๋ยวพี่เอาเอาถาดนี่เนาะ เอ๊ะกินเหรอพี่ขออันนี้
เอ้ยอย่าลูก
เอ้ครับวันนี้ก็งานมันเกิดจอยนะครับ ก็ย้อนหลังนิดหน่อยก็เพื่อนๆก็เซอร์ไพรส์ Happy Birthday ครับ
โอเค ไก่มา เอาไก่ มา
ก็หนุกหนานครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
เอาเลยพี่จบอย่างเตี้ยพี่